พัทยาครับเป็นเมืองท่องเที่ยวที่อยู่ใกล้กับกรุงเทพมากๆ ขับรถเพียงแค่ประมาณชั่วโมงครึ่งเท่านั้นเอง แถมยังมีแหล่งท่องเที่ยวให้เลือกเยอะแยะไปหมดเลยครับ แต่ที่หลายคนโฟกัสเนี่ยก็คงไม่พ้นกับชายหาดต่างๆ ซึ่งในพัทยาเองครับก็มีชายหาดเยอะมากๆ ไล่มาตั้งแต่ก่อนเข้าพัทยาเหนือ ยาวไปจนถึงนาจอมเทียน บ้านอำเภอ และสัตหีบครับ แต่ว่าในคลิปนี้เนี่ยบิวไม่ได้จะพาเที่ยวหาดเที่ยวทะเลนะครับ เพราะว่าบิวจะพาทุกคนไปดู Condominium ติดหาดที่น่าสนใจที่หนึ่ง แต่ว่าจะเป็นที่ไหนเนี่ยเรามาดูในคลิปนี้กันครับ ตัวหาดในพัทยาใช่ไหมบิวก็เคยบอกแล้วว่าถ้าเกิดหาดหลักๆ มันก็จะมีแบบหาดพัทยาเหนือหาดพัทยาใต้ใช่ไหมตรงเส้นหน้าเซ็นทรัลอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับมีหาดจอมเทียน นอกจากนี้ก็ยังมีแบบพวกหาดลับใช่ไหมที่ วงอมาตย์ใช่ไหมครับ แล้วก็ยังมีพวกอะไรอีกล่ะ หาดยินยอม บนเขาพระตำหนักใช่ไหมครับมีหาดโคซี่บีชใช่ไหมมีอะไรเยอะแยะไปหมดเลย ซึ่ง ส่วนใหญ่แล้วอ่ะพวกหน้าหาดอ่ะมันก็เต็มไปด้วยโรงแรม ใช่ปะเต็มไปด้วยแบบร้านค้าร้านอาหารห้างสรรพสินค้ามี Condominium ด้วยนะครับคอนโดที่เป็นแบบ beachfront luxury super luxury อะไรเนี้ยก็คือมีเยอะไปหมดเลยครับ แต่ตอนนี้ครับยังมีอีก Condominium หนึ่งที่กำลังจะเปิดตัวใหม่ จริงๆก็เปิดไปได้สักพักแล้วล่ะครับ ก็อยู่ในขั้นตอนก่อสร้างแล้วกำลังจะแล้วเสร็จ พร้อมเข้าอยู่ในช่วงปลายปี 2568 นี้นั่นครับ นั่นคือโครงการ The Panora Estuaria นะครับ โดยโครงการนี้ครับจะตั้งอยู่ที่โซนหาดบ้านอำเภอนะครับ ซอยนาจอมเทียน 22 ใกล้ๆกับที่ตั้งของโครงการห้างสรรพสินค้าเนาะ The Icon สยามใช่ไหมครับ เดินทางจากแบบกรุงเทพอะง่ายมากเพราะว่าลงในส่วนของตัวหาดไม่ใช่หาด ถนนเส้นมอเตอร์เวย์ใช่ไหมครับ ค่อนข้างแบบสะดวกเลยจากกรุงเทพประมาณแบบ ชั่วโมงครึ่งอะไรประมาณนี้เองใช่ไหมครับเนาะก็เป็นโครงการที่ค่อนข้างน่าสนใจมากไม่ว่าจะเป็นซื้อเอาไว้ทั้งอยู่เอง หรือว่าเอาไว้ลงทุนปล่อยเช่าในระยะสั้นนะครับหรือจะปล่อยเช่าแบบระยะยาวก็โอเค เพราะว่าในละแวกนั้นน่ะมันมีโรงแรมเยอะแล้วพอเป็นโรงแรมเยอะปุ๊บเนี่ย ในส่วนของ occupancy หรือความต้องการในการที่จะเช่าห้องที่มันถูกกว่าโรงแรมเนี่ยมันก็มีเยอะพอสมควรเพราะฉะนั้นตัวคอนโดนี้ก็ตอบโจทย์ใช่ไหมครับโดยอย่างที่บอกไปครับก็คือตัวโครงการนะสร้างแล้วกำลังสร้างอยู่ใช่ไหมครับจะเสร็จพร้อมเข้าอยู่ในช่วงประมาณปลายปี 68 นี้นะครับแต่ตอนนี้ครับบิวจะพาไปดูที่ห้องตัวอย่างของโครงการ The Panora Estuaria ก่อนไงตามบิวมาได้เลย The Panora Estuaria Super Luxury Condominium บนหาดนาจอมเทียนพัทยา ที่จะพาทุกคนไปค้นพบชีวิตสุด Exclusive บนชายหาดอันล้ำค่า และสัมผัสถึงประสบการณ์ผ่อนคลายที่ไม่เหมือนใคร โดยที่ตึกนี้ครับเป็นตึก low-rise ที่ความสูง 8 ชั้นบนเนื้อที่มากกว่า 6 ไร่ แต่มีจำนวนห้องชุดเพียงแค่ 264 ห้องเท่านั้นเอง ให้ความ p r i v a t แบบขั้นสุดเลยทั้งตัว location แล้วก็ตัวโครงการ โดยห้องของที่นี่ครับจะเริ่มต้นตั้งแต่ประเภทสตูดิโอ ขนาด 32 ตารางเมตร ไปจนถึง duplex penthouse ขนาด 282 ตารางเมตร และนอกจากนี้ครับยังมีร้านค้าที่เปิดให้นักลงทุนมาซื้อเอาไว้ทำธุรกิจต่างๆ มีร้านอาหาร ส่วนกลางของที่ตึกนี้เองก็มีเยอะมากๆครับ แล้วก็ยังมีconcierge service ที่ให้บริการแบบครบวงจรที่เรียกได้ว่าไม่ต่างอะไรกับการพักโรงแรมเลย ตัวโครงการนี้ครับเป็นตึกสูง 8 ชั้นจำนวน 4 ตึกด้วยกัน ตั้งอยู่ใน location ที่เรียกว่าหาดนาจอมเทียน บ้านอำเภอ ซึ่งที่นี่ครับเป็น Condominium ติดหาด โดยระยะทางของที่โครงการนี้ห่างจากตัวเมืองพัทยาเพียงแค่ประมาณ 15 นาทีเท่านั้นเอง โอเค เรามาดูกันที่ตัวนี้ก่อนนะครับ อันนี้คือตึก A ที่มีชื่อว่านารานะครับ ตึกนี้จะเป็นในส่วนของตัว main lobby เห็นไหมทางเข้าตรงนั้นใช่ไหมครับ เข้ามาปุ๊บก็จะมีแบบจุด drop off มีอะไรด้วย เสร็จปุ๊บครับ อันนี้ตึก C ตึก C ตรงใต้ตึกประมาณตรงนี้ เห็นไหม เป็นช่องตรงนี้นะครับ มันจะมีในส่วนของตัวที่จอดรถ auto parking นะครับ แล้วก็ตึก B Boy อยู่ฝั่งนี้นะครับ ตึก B Boy จะชื่อว่าพานาเนาะ ตึก C ชื่อคิริมานะครับ โดยตรงกลางของตึกทั้ง 3 ตึกนี้ครับ จะเป็นในส่วนของตัวสระว่ายน้ำและกันให้เราเข้าใจง่ายๆเนาะ จะบอกว่าไงดีล่ะ คนไทยอ่ะเป็นคนชอบเล่นน้ำนะ แต่เป็นคนไม่ชอบแสงแดดไม่เหมือนกับต่างชาติเนาะ เพราะฉะนั้นครับการที่เขาเอาสวนน้ำไว้ตรงกลาง แล้วก็มีตึกล้อมรอบเนี่ย มันจะทำให้แดดเนี่ยส่องมาถึงน้อยมาก เพราะฉะนั้นคนไทยเนี่ยน่าจะชอบเรียกได้ว่าตอบโจทย์กับคนไทยเลยดีกว่าเนาะ แล้วก็ตึกสุดท้ายครับสุมาตราตึก D Dog เห็นไหมตึกนี้ครับจะเป็นตึกที่มีห้องทั้งหมด 81 ห้องตามที่บอกไปโดยชั้นล่างด้านหน้าตรงนี้ นะครับ จะเป็นทางเดินที่มี shop ด้วยกันทั้งหมด 6 shop ด้วยกันรวมมาถึงด้านหน้านี้ด้วยนะครับ ซึ่งด้านหน้าเนี่ยจะเปิดเป็นร้านอาหารแน่นอนแต่ว่าอาหารประเภทไหนต้องรอดูอีกทีนี้ป่ะนะครับ อันเนี้ยเป็นเหล็กผสมสังกะสีนะครับ ค่อนข้างที่จะทนแบบทนแบบทนมากๆเลยนะครับ ในเรื่องของ เสียงรบกวนหรือว่าอะไรก็สามารถกันได้ด้วยนะครับ แล้วก็สังเกตด้านล่างเห็นไหมตรงนี้ พื้นจะถูกยกลอยขึ้นประมาณ 30 เซนนะครับ ถามว่าทำไมพื้นถึงยกลอยจากโถงทางเดิน 1 คือเป็นการป้องกันฝุ่น 2 ป้องกันเสียง 3 ป้องกันน้ำทำให้แบบห้องสำหรับคนที่ซื้อเอาไว้เป็นแบบบ้านพักอากาศเนี่ยสามารถที่จะแบบ ปล่อยจอยได้เลยแบบเราไม่ต้องกังวลว่าแบบอุ๊ยเดี๋ยวน้ำท่วมน้ำรั่วห้องพังอะไรอย่างนี้ไม่ต้องกังวลนะครับ ทีนี้ในส่วนของตัวระบบ ความปลอดภัยของโครงการนี้นะครับ เห็นเป็นแบบนี้นี่คือทุกห้องได้แบบนี้เลยนะ โดยสามารถเปิดด้วยกันทั้งหมด 5 รูปแบบครับ รูปแบบแรกก็คือคีย์การ์ดอันนี้คือแน่นอนแล้วทุกคนจะรู้เหมือนกันหมดเนาะ2คือเป็น manual key นะครับ อันนี้คือแบบเป็น basic basic 3ครับ เป็นการกด password นะ และ 4 ใช้การสแกนนิ้ว เก๋ปะ เห็นไหมแล้วก็สุดท้ายครับ ระบบที่ 5 ก็คือการใช้แอปพลิเคชันบนมือถือ ไปครับไปดูในห้องกัน ชอบความที่แบบว่ามี island อยู่ตรงนี้ใช่ไหมเป็นแบบ พื้นที่ที่สามารถที่จะเอาไว้เตรียมอาหารได้ใช่ไหมครับซึ่งคอนโดบางที่เขาก็แบบ มันเป็นคอร์สเนาะเขาก็ไม่ได้ใส่มาให้ใช่ไหมแต่ที่นี่คือใส่มาเพราะว่าเน้นความเป็นแบบ glam ครับเป็นแบบหรูหราใช่ไหมครับซึ่งที่เนี่ยเขาจะใช้ สโลแกนว่าเป็น modern luxury with nature คำว่า modern luxury เนี่ย จริงๆแล้วอ่ะมันคือ timeless นะครับซึ่งคำว่า timeless ที่ว่าคือหนึ่งมันต้องมีความสวย ทันสมัยเรียบไม่เอาดูแลง่ายและก็คงทนถาวรคงทนมากแค่ไหนขนาดว่า ตรงเนี้ยเอาหัวโขกอะหัวแตก <laughs> ดูแลง่ายครับนั่นคือในส่วนของตัว Nature สโลแกนแล้วก็ Quality ของโครงการ The Panora Estuaria นี้นะครับอ้อลืมบอกไปพูดถึงเรื่องคงทนใช่ไหมมันยังไม่จบเนาะในส่วนของตัว เคาน์เตอร์ครัวเนี่ยบางที่เขาก็ใช้แบบหินสังเคราะห์หินอะไรอย่างนี้ใช่ไหมอันนี้เขาใช้หินควอตซ์ซึ่งหินควอตซ์เนี่ยมันจะมีคุณสมบัติก็คือเวลาเปียกน้ำหรือว่าอะไรเงี้ยน้ำมันจะไม่ค่อยซึมเพราะฉะนั้นเคาน์เตอร์ครัวจะไม่ค่อยมีปัญหาอะไรเนาะโอเคนั่นคือสิ่งที่ลืมพูดลืมบอก มาครับต่ออันนี้ก็คือในตัวของห้องนั่งเล่นคือห้องนี้เป็นห้อง2ห้องนอนขนาดประมาณ95ตารางเมตรใช่ไหมครับโดยหน้าดีไซน์ของห้องอ่ะจะเป็นห้องหน้ากว้างหันหน้า ไปทางแล้วแต่ว่าจะเป็นทิศทางไหนเนาะเป็นจะมีห้องซ้ายและขวาซึ่งทางด้านซ้ายมือของตัวห้องไทยนี้เนี่ยจะเป็นห้อง Master Bedroom ความแตกต่างของตัวห้องอะครับบิวต้องบอกก่อนว่า ตัว sizing ของตัวห้องนอนอะมันเท่ากันนั่นคือเป็นเรื่องปกติของพาโนราเพราะไม่อยากให้รู้สึกแบบมีความเหลื่อมล้ำใช่ไหมแต่ว่า บิวชอบตรงนี้ครับมันจะมีในส่วนของตัว walk-in closet แล้วก็มีห้องน้ำอยู่ด้านใน นะครับโดยปกติแล้วอะครับในส่วนของตัวห้องน้ำอะถ้าเป็นที่อื่นๆเนาะ เวลาเขามี bathtub อะ ก็จะเป็น bathtub แล้วก็เป็น shower อยู่ในอ่างเดียวกันไปเลยนะครับแต่ของที่เนี่ยเขาคำนึงถึงความปลอดภัยของไม่ว่าจะเป็นพวกแบบ ใครก็ตามที่มาอาศัยคือบางทีแบบลงไปในอ่างปุ๊บอ่างเปียกยืนขึ้นมาลื่นหัวฟาดพื้นอันตรายไปอีกใช่ไหมเขาก็เลยแยกแบบชัดเจนเลยว่าโอเค shower ก็คือฝั่งนี้นะอ่างคือฝั่งนี้นะคือมีไว้แช่อย่างเดียวอย่ามาแบบยืนตรงนี้นะมันอันตรายอะไรอย่างเงี้ยครับนั่นคือความใส่ใจอีกจุดหนึ่งที่บิวชอบของทางพาโนล่า ต้องบอกว่าแบบ Luxury Super Luxury หรือ Ultra Luxury เสิร์ฟได้แบบของจริง he เสิร์ฟมากเลยอะชอบ เกือบทุกอย่างที่เห็นภายในห้องนี้แล้วกันนะครับของที่ The Panora Estuaria ได้เกือบทั้งหมดเลยอะไรที่ไม่ได้บ้างล่ะก็พวกเนี้ยครับของตกแต่งต่างๆจานชามช้อนส้อมโคมไฟหม้อเมออะไรไม่ได้ให้แต่สิ่งที่เห็นทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็น wallpaper เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆอะไรพวกเนี้ย มีให้ทั้งหมดเลยเรียกได้ว่ากระเป๋าใบเดียวเสื้อผ้าของตกแต่งนิดหน่อยก็คือพร้อมเข้าอยู่ทั้งหมดเลยนะครับเหมาะทั้งเอาไว้เป็น บ้านพักตากอากาศหรือเป็นแบบ permanent living เลยก็ได้ใช่ไหมหรือว่าถ้าเกิดซื้อเอาไว้ที่จะแบบลงทุนปล่อยเช่าในระยะสั้นอย่างที่บอกไปเข้าใจกันเนาะก็สามารถทำได้ครับเขามีการดูแลของนิติบุคคลค่อนข้างดีมี service ต่างๆภายในโครงการค่อนข้างดีเลยก็ถ้าหากว่าสนใจนะครับตอนนี้ห้องเนี่ยเหลืออีกเพียงแค่ประมาณ 50% เท่านั้นนะครับโดยที่ห้องเริ่มต้นเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณไซส์1ห้องนอนนะครับขนาดประมาณ47ตารางเมตรราคาอยู่ที่ 6.2 ล้านบาท นะครับถ้าหากว่าสนใจติดต่อมาที่บิวแล้วก็เบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลยหรือจะทักแชทเข้ามาในเพจ Facebook ก็ได้นะครับเพจ Facebook ชื่อว่าบ้านกับบิ๊วนะครับถ้าสนใจติดต่อมาที่บิ๊วได้เลยนะครับในคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วยังไงฝากกดติดตามกดไลค์ให้ด้วยนะครับบ๊ายบาย